สวัสดีค่ะ แม่ปูสะใภ้ฝรั่งเศสชนบทจ้ะ มากินขนมเส้นจ้ะเพื่อนๆจ้ะตำขนมเส้นเนาะ <laughs> หาที่รองบ่มีจ้ะ อันแก้มผัก ปีซอรี่ค่ะเพื่อนๆจ้ะฟันสิงโตนั่นแหละค่ะ กระเทียมป่าจ้ะแล้วก็ แรดีสสีนี้นะคะเพื่อนๆจ้ะ
Mama,
หืม ทำไมลูก มามองกล้องพ้องป่ะ ขออนุญาตกินมื้อจะอยากกินมื้อเนาะ
Luka, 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 Luka,
อืม
Luka, Voilà.
ใส่พริกหลายๆค่ะเผ็ด
Luka, Luka,
แซ่บ
Luka, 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 Luka,
อือหือ
Luka, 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 Luka. ไม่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 ลูกา มาม่าไม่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 
อือหืออือหือ
ลูกาไม่ไม่
หวีไม่ไม่ลูกจ้า
ไม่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 ลูกาไม่ไม่ อามี Mama,
หวี
Mama, blah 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 blah, Mama.
อือหือ เห็นสีขาวๆนี่เผ็ดมากจ้ะเพื่อนๆจ๋าใส่พริกดิบเนาะ กระเทียมป่าจ้ะ อู้เผ็ด อืม ก็กระเทียมป่าเข้ากันดีดีค่ะเพื่อนๆจ๋า กากหมูฝั่งเยอรมันค่ะเพื่อนๆจ๋า กรอบดีดีจ้ะ มีแต่ของเหม็นๆ <laughs> กินวันหยุดค่ะเพื่อนๆจ๋า
Mommy, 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 I,
อืม แซ่บ ตอนแรกคิดว่าจิบ่เข้ากันจ้ะกระเทียมป่าเนาะแซ่บ กินตำส้ม ปูดองค่ะเพื่อนจ๋า เผ็ดจ้ะ เผ็ดมาก
Mama,
ครับ
Mama, baju angkat baju abu baple.
อือหือ อือหือ
Mama, Mama,
ครับ
Ble, ble, ble,
อือหือ Voiture bleue นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ble.
เห็นไหม เนาะเสร็จแล้ว เนาะว่ากับ เนาะเอะน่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 ะ <laughs> หวี voiture bleue
No.
ไม่ใช่อันนี้เหรอลูก
We are do play. We are do play. Mama,
หาสิลูก
we do play with. Yeah.
อ๋ออยู่นู่นไงอยู่ฉากดังอยู่ในฉากดัง
Where?
อืม <laughs> เห็นไหมลูก อืม
Oh, rouge. Rouge.
Je sais pas.
La rouge.
Oui.
Rouge.
กระเทียมป่ากินแรงๆจ้ะเพื่อนๆจ๋าแต่จิ้มส้มตำมาแซ่บๆ
Winnie what
เห็นไหม
Winnie what
อื ม
Mama.
ไปเล่นทรายสิลูกหนูขนทรายเข้ามาข้างใน
Mama, Mama, I saw
อาเบวี
we I got side what I got side what I I I got side what I
ผักฟันสิงโตค่ะ
Mama,
หืม
Mama,
หืม
Mama, Hmm. Okay.
<laughs>
ไม่วางใจว่าคุณแตงโมจะได้รับความเป็นธรรม
ผมถามเส้นผมของมนุษย์ตรวจอะไรได้บ้าง
เอ่อการตรวจว่าเป็นของใคร จำเป็นต้องมีรากผม นะแล้วก็ไขปริศนามาได้เยอะแล้วแต่ถ้าไม่มีรากผมอาจจะตรวจไมโตคอนเดรียก็ได้อันที่สองค่ะ เราจะตรวจว่ามันมีสารเคมีคือสารเสพติดหรืออะไรก็ได้เพราะว่าปกติเราจะใช้ในการเขาเรียกคุมประพฤติ ของนักโทษหรือว่า เยาวชน เพราะว่าเส้นผมเนี่ยมันจะยาวประมาณหนึ่งเซนต่อหนึ่งเดือน เราก็จะดูว่าเคยเสพสารเสพติดไหมแล้วก็ดูได้
คือเช็คได้จากเส้นผม
ใช่ค่ะแต่ว่าเคยเสพนะไม่ใช่ว่าณเวลาตายหรือเวลาทำมีสารเสพติดไหม
มีระยะเวลาไหม
บอกได้เลยค่ะหนึ่งเซนหนึ่งเดือน
หนึ่งเซนหนึ่งเดือน
เราเคยเราเริ่มอันนี้ที่สถานพินิจค่ะ ส่งกลับไปเยี่ยมบ้านแล้วกลับมาเนี่ยเราเก็บเส้นผมมาตรวจเราพบว่ามันมีสารนะคะยาเสพติดในช่วงช่วงนั้นที่เรายังไม่รู้จักกันเท่าไหร่